บุคลากรและนักเรียนที่รักทุกคนวันนี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ อ่า อย่างนี้แหละชอบชอบมากเลย ลูกเสือนะครับลูกเสือเนตรนารี อย่ามีเสียงบ่นนะครับอย่ามีเสียงบ่นวันนี้มีแขก มีแขกมาเยี่ยมโรงเรียนเรา เราจะแนะนำนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีรายการอยู่หลายรายการนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการประชุม ผ่านออนไลน์ผ่านเฟซนะครับ แล้วก็ จะมีการประถมนิเทศนักศึกษาที่จะมาศึกษาดูงาน ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนเรา จากมหาวิทยาลัย มหาสารคามแล้วก็มหาวิทยาลัยศรีปทุมทั้งหมดทั้งหมดเก้าคนนะครับเดี๋ยววันนี้จะแนะนำตัว ให้คณะครูและนักเรียนเราได้ทราบขอเชิญคณะ นักศึกษาปโทนะครับปริญญาโทจะมาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการ จะให้ท่านแนะนำตัวเองทั้ง จริงๆมาเก้าคนวันนี้จากมหาลัยมหาสารคามมาก่อน หกคนนะครับก็จะให้แนะนำตัว แต่ละท่านนะครับจะได้รู้จักนะครับมาอยู่ ศึกษาดูงานของเราอยู่หลายวัน เอาเชิญท่านแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูปิยธิดาแก้วคำแสนค่ะอ่าตอนนี้ก็เป็นคุณครูอยู่ที่อ่าโรงเรียนสวัสดีค่ะสพปขอนแก่นเขตสองของเราค่ะ อ่ามาจากมมสค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริศนาวงศ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยาค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขตสองค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชัชยาโยธาพันธ์จากโรงเรียนเหล่าใหญ่วิทยาอำเภอมัญจาคีรีสพปขอนแก่นเขตสองของเรานี้ค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านรวมถึงสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะดิฉันนางสาวจิราวรรณวัดตรงค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อครูแอนนะคะจากโรงเรียนบ้านโนนสาทรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะก็เรียนท่าน ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่าน แล้วก็เด็กนักเรียนทุกคนนะคะฉันนางสาวจิราพัฒน์จิตรักษาจากโรงเรียนไตรคามประชาพัฒนา อ่าขอนแก่นเขตสองค่ะ
ครับผมเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูทุกท่านนะครับกับผมนายวัยวิทย์ปลูกชาลีนะครับมาจากโรงเรียนดอนหมูนะครับอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวถาปณีจ่าทองนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ ปัจจุบันเป็นครูโรงเรียนบ้านหนองแปน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สพปขอนแก่นเขตสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับจะเห็นได้ว่าแต่ละท่านเป็นคุณครูนะครับ ไม่ใช่นักไม่ใช่เป็นนักศึกษาใหม่นะครับ เป็นคุณครูที่ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท จะมาศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการในโรงเรียนเรา เพราะฉะนั้น คณะครูนักเรียนจะต้อง ให้ความร่วมมือนะครับ ดู ในเรื่องการจัดชั้นเรียนต่างๆ ก็จะมาศึกษาดูทั้งด้านเอกสาร การบริหารจัดการ การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนเรา ประมาณสักกี่วัน เก้าวันนะครับ เก้าวัน ก็จะมีสลับวันบ้างนะครับ แต่ก็จะอยู่นี่แหละกับคณะเราโดย มอบหมายท่านรองชินกรเพียรสิงห์เป็น เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยง ครูพี่เลี้ยงให้นะครับ ซึ่งก็จะศึกษาดูงานกับท่านผอ.ท่านรองผอ.และคณะครูเราบริหารสี่ฝ่ายด้วย นะครับ ในส่วนวันนี้ อาจจะ